สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิสโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ The Pavilla กาญจนาภิเษกบางบอน 3 จากอัศวะ Property นะครับผม
คุณผู้ชมบ้านโครงการนี้เป็นบ้านที่จัดมาเป็นโครงการที่เป็นจัดบ้านขนาดใหญ่นะคุณผู้ชมทั้งเนื้อที่ดินและเนื้อที่บ้านเขาจะจัดออกมาใหญ่พอสมควรเลยซึ่งรูปแบบและฟังก์ชันอาจจะแตกต่างไปจากบ้านทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันเขาจัดมายังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือ The Pavilla จาก asava property Group นะครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนบางบอน 3 นะครับ โดยเป็นถนนที่เชื่อมจากถนนเอกชัยไปยังถนนเพชรเกษมนะครับ โดยที่ตั้งของโครงการจะอยู่ใกล้กับฝั่งถนนเอกชัยมากกว่านะครับ อยู่ในซอยย่อยอีกทีก็คือซอยบางบอน 3 ซอย 1 นั่นเองครับ รูปแบบของโครงการ The Pavilla เป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดประมาณ 17 ไร่นะครับ มีบ้านอยู่ทั้งหมด 31 ยูนิตเท่านั้นเอง โดยตัวบ้านของที่นี่จัดมาเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นที่ 120 ตารางวาขึ้นไป โดยแบบบ้านเขาจะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะครับ เนื้อที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยเริ่มต้นที่ 458 ตารางเมตร ไปจนถึง 716 ตารางเมตรเลยนะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นบ้านขนาดใหญ่ทีเดียว รายละเอียดการออกแบบต่างๆของที่นี่จะเป็นอย่างไรเราจะไปชมจากของจริงกันเลยครับ
คุณผู้ชมก่อนจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในโครงการให้ดูป้อมรปภ.ตรงนี้ก่อน
ครับผม
คือป้อมรปภ.ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ควบคุมเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยด้านหน้าของโครงการนะคุณผู้ชม
อืม
ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะมีประตูรั้วเหล็กกั้นแบบนี้ไม่มีไม้กระดกจะเป็นประตูรั้วเหล็กล้วนๆเลย
ครับ อืม
แล้วก็จะมี CCTV คอยตรวจจับคนเข้าคนออกอยู่ใครที่เป็นลูกบ้านขับรถเข้าไปเนี่ยกดรีโมทเปิดประตูเองได้
อืม ใช่
ส่วนคนที่เป็น visitor ต้องแลกบัตรแล้วก็เข้าไป
อืม
อย่างไรก็ดีถ้าเราจะเดินเข้าเขามีประตูแยกสำหรับคนเดินเข้าเดินออกด้วยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับพอเราเดินเข้ามาคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีทางเดินที่ทำเป็นฟุตบาทแยกไว้ให้เลยประตูทางเข้าก็ทำแยกไว้ให้นะครับ
ครับ อืม
เดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอสวนที่อยู่ทางด้านหน้าโครงการอันนี้จัดเป็นสวนจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นให้สำหรับลูกบ้าน
อืม เป็นแนวแบบ English Garden หน่อยนะคุณผู้ชม
ใช่ครับส่วนตัวถนนเนี่ยของโครงการเนี่ยถนนเมนเราจะมองไม่เห็นเสาไฟฟ้าเลยเพราะเขาเอาสายไฟลงดินหมดนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็ตรงนี้ ก็จะวางเป็นวงเวียน
ม้านิลมังกรเอาไว้
เปกาซัสครับบูมมันมีปีกแบบนี้เปกาซัสครับนะครับ
อ๋อโอเคครับ ผมล้อเล่นครับ
แล้วก็ทางฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะจัดเป็นคลับเฮาส์ซึ่งตัวคลับเฮาส์เขามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
ตัว Clubhouse เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะทำมาเป็นอาคาร 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ทำแบบหน้าตาออกทรง modern หน่อยนะฮะ โดยที่เวลาเราเดินขึ้นมาเนี่ยทางฝั่งนี้จะเป็นส่วนของล็อบบี้ต้อนรับนะครับ เวลามีลูกบ้านมีใครมาติดต่ออะไรเงี้ยก็ให้มานั่งรอตรงนี้ก่อนได้นะครับ
ใช่ซึ่งในปัจจุบันเป็นสำนักงานขายนะคุณผู้ชม เวลาคุณผู้ชมเข้ามาติดต่ออะไรต่างๆก็ติดต่อตรงนี้แหละแต่พอสำนักงานขายเขาขายเสร็จก็โอนเป็นของลูกบ้านตามปกตินะครับ
ใช่ อืม ครับ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยจะยาวประมาณ
อืม
12 เมตร รวมสระเด็กนะคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นสระน้ำล้น
ครับ
แล้วก็เป็นระบบเกลือนะครับคุณผู้ชม อันนี้พอว่ายออกกำลังกายได้นะครับ
ครับ อืม
พื้นที่ทางด้านนี้เขาจะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับเผื่อเราพาลูกๆพาเด็กๆมาว่ายเราจะได้มีพื้นที่สำหรับนั่งดูแลเด็กนะครับ
ครับ อืม รวมถึงด้านบนตรงนี้นะฮะจะมีบันไดเดินขึ้นด้านข้างคุณผู้ชมด้านบนจะเป็นฟิตเนสซึ่งจะเป็นห้องกระจกนะครับ ก็สามารถ take view ออกมาด้านนอกได้นะครับ
ใช่ที่นี่มีห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแยกชายหญิงอยู่แล้วสามารถมาใช้ได้ครับคุณผู้ชม
โอเค คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับผมซึ่งบ้านหลังนี้จะเป็น type ที่มีชื่อว่า Walk นะฮะตัวพื้นที่ดินของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 150 ตารางวานะครับเป็นบ้านไซส์ใหญ่พอสมควรเลยนะฮะตัวบ้านจัดออกมาเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นแบบนี้พื้นที่ใช้สอย 647 ตารางเมตรนะครับจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้ 4 คันนะครับ
คุณผู้ชมแต่การจอดรถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับขนาดของที่ดินด้วยนะถ้าที่ดินใหญ่กว่านี้ก็จอดรถได้มากกว่านี้
ใช่ รวมถึงขนาดขึ้นอยู่กับขนาดของรถด้วยนะฮะบางทีรถคันเล็กๆก็อาจจะจอดได้ถึง 5-6 คันก็ได้
รวมถึงขึ้นอยู่กับชนิดของรถด้วยนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะจอดได้มากขึ้น
พอแล้ว
คุณผู้ชมตัวบ้านเนี่ยเขาจะวางอยู่บนเนื้อที่ที่สูงกว่าตัวระดับพื้นถนนของโครงการพอสมควรดังนั้นตรงนี้จะมี slope นะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ถัดจาก slope มาก็จะเป็นประตูรั้วแล้ว
ตรงนี้จะเป็นแนวใส่รั้วนะครับ
นะครับ ใช่แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยที่จอดรถเนี่ยจะจอดอยู่ใต้ร่มหมดเลยนะครับจอดใต้ร่มหมดเขาทำเป็นพื้นที่ที่ให้รถทุกคันจอดอยู่ในร่มนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ทิ้งขยะภายในบ้านด้วยรูปแบบการออกแบบบ้านเนี่ยเขาจะออกแบบบ้านมาเป็นปีกคือปีกที่เป็นส่วนพักอาศัยจริงๆของคนที่อยู่ในบ้านอยู่ทางด้านนี้แล้วเห็นว่าคุณผู้ชมจะเห็นมีปีกหนึ่งอยู่ทางด้านนี้ซึ่งปีกก้อนนี้จะเป็นปีกของการใช้งานทั้งหมดก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันของ maid เขา
ครับ
ก็จะเป็นห้องพัก maid รวมถึงห้องน้ำของ maid ด้วยแล้วก็จะมีพื้นที่ทำงานของ maid เขาอยู่ทางด้านนี้
ครับ
ส่วนวิธีการ access เข้าบ้านคุณผู้ชมจะมีโซน access เข้าบ้านอยู่2โซนโซนแรกก็คือเวลาเราจอดรถปุ๊บเราเดินเข้าประตูเล็กทางด้านนี้นะคุณผู้ชม
ก็ได้นะฮะ
แล้วก็อีกโซนหนึ่งเวลาแขกไปใครมาหรือว่าอยากจะเดินเข้าประตูที่มันอลังการหน่อยมันก็จะมีโซนทางเข้าทางด้านนี้เราไปดูกันครับ
ครับ เราไปปีกนี้กันฮะเราต้องบินไหมฮะ
ใช่ ไม่ต้องบินครับ
อ๋อ
คุณผู้ชมเราเข้ามาดูบ้านตัวอย่างกันนะคุณผู้ชมจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าบ้านตัวอย่างนะเขาจัดตกแต่งอะไรต่างๆมาให้เราดูแต่ในความเป็นจริงเวลาเราซื้อเนี่ยเราได้บ้านเปล่าโล่งๆเลยดังนั้นเนี่ย
ครับ อืม
เราไม่จำเป็นต้องแต่งบ้านแบบบ้านตัวอย่างก็ได้อันนี้เขาแค่อยากให้เรารู้เฉยๆว่าฟังก์ชันกับพื้นที่ต่างๆตรงไหนควรทำอะไรนั่นเอง
อืม ใช่
ความสวยงามหรือรูปแบบลูกเล่นอะไรต่างๆเราจัดได้เต็มที่เลย
ใช่แล้วครับ
เวลาเราเดินเข้ามาคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมดูประตูก่อน
อืม
ตัวประตูจะได้เป็นประตูไม้สัก
ขนาด oversize เลยนะฮะ
ใช่บานคู่แบบนี้เปิดได้กว้างๆแล้วเขายังเปิดเป็นช่องแสงเต็มที่แบบนี้เพื่อให้มันมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาพื้นที่ตรงนี้จะได้ดูโล่งหน่อยนะครับ
รอบๆ ใช่คือตรงเนี้ยก็เรียกได้ว่าคือปกติประตูชอบใส่เป็นประตูบานกระจกแต่ว่าคนก็จะกังวลว่าเรื่อง
อืม อืม
security ใช่ไหม
อืม
ทีนี้เขาก็เลยใส่เป็นประตูบานทึบแทนแล้วเปลี่ยนไอ้ตัวส่วนเป็นกระจกเนี่ยเป็นส่วนของผนังแทนคุณผู้ชมเวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอกับโถงต้อนรับก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม ใช่
เพดานระยะพื้นถึงฝ้าตรงนี้ประมาณ7เมตรเลยนะครับเขาก็สามารถใส่
อืม
chandelier ตัวใหญ่แบบนี้ได้เวลาแบบพาแขกเดินเข้ามาจะได้รู้สึกว่าตัวบ้านมันดูอลังการหน่อยนะคุณผู้ชม
อืม ใช่จะได้ดูโล่งๆนะครับ
ใช่คือพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่โถงต้อนรับที่ featuring อยู่กับตัวบันไดตัวนี้นะครับคือโดยปกติเนี่ยคุณผู้ชมเวลาเราไปเห็นบ้านสมัยนี้นะเราจะเห็นแบบส่วนที่เขาเปิดมาเป็นโถงแบบ
อืม
double volume แบบนี้บ่อยเลยนะฮะเพียงแต่ว่านานๆทีเราจะเห็นแบบที่มันอยู่คู่กับบันไดแบบนี้
อืม อืม คู่กับบันไดแบบนี้
นะครับคือเพราะว่าส่วนบันไดเนี่ยมันเป็นส่วนที่มันต้องสูงอยู่แล้วไงคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยขยายพื้นที่ความสูงตรงนี้ให้มันเกิดเป็นส่วนที่ต้อนรับได้เพราะว่ามันจะมีปริมาตรเยอะขึ้นมันทำให้มันประหยัดพื้นที่ในการดีไซน์ตัวบ้านมากขึ้นคุณผู้ชม
อืม อืม เรียกว่าสูงได้แบบมี purpose นะคุณผู้ชม
ใช่
ส่วนพื้นที่ต่างๆที่เขาจัดไว้พอเดินพ้นส่วนของโถงต้อนรับตรงนี้มาเราก็จะเจอโต๊ะรับประทานอาหารวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ living area
ครับ
ซึ่งเขาจัดวางโซฟามาไว้แบบนี้นะคุณผู้ชมนั่งดูทีวีตรงนี้
อืม
วัตถุประสงค์ในการที่เอาตำแหน่งโซฟานั่งเล่นดูทีวีมาตั้งไว้ตรงนี้เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างที่เราเห็นตรงนี้จริงๆมันเป็นหลังบ้าน
อืม
ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเขามีระยะล่นไว้พอสมควรเราสามารถจัดสวนจัดน้ำตกจัดอะไรได้ดังนั้นเนี่ยเวลาเรานั่งเราจะเห็น
ครับ
private garden ทางด้านนี้ในขณะที่ดูทีวีทางด้านนี้ได้คุณผู้ชม
อืม ใช่แล้วครับแล้วพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเราก็จัดระยะได้ตามใจชอบเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวห้อง living area ตรงนี้เขาให้มาเป็นพื้นที่กว้างๆโล่งๆเราจะจัดระยะโซฟาเป็นโซฟาขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแล้วจะ
อืม บิดตำแหน่งยังไงก็ได้ตามใจเลย
ใช่ ทีวีนี่จะใส่จอใหญ่เท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าเราจะถอยโซฟาไปไกลเท่าไหร่ก็ได้คุณผู้ชมนะครับส่วนพื้นที่ถัดมาที่อยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นห้องที่เว้าเข้ามาอยู่ติดกับพื้นที่สวนที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับคือพื้นที่ตรงนี้เขาทำมาใส่แกรนด์เปียโนมาไว้เป็นแบบห้องซ้อมเปียโน
ใช่ ใช่ อืม ใช่
นะฮะ
ในความเป็นจริงมันเป็นห้อง multi-purpose คุณผู้ชม
ครับ
เตรงนี้เราจะจัดเป็นห้องคาราโอเกะห้องดูหนังห้องอะไรก็ได้หรือห้องรับแขกอีกแบบนึงก็ได้
อืมใช่ อืม
คือสามารถจะจัดให้มันยุบพื้นที่มาร่วมกันเป็นห้องใหญ่หรือแยกฟังก์ชันเป็นห้องย่อย2ห้องก็ยังได้
อืม ใช่เพราะว่าตรงนี้เขาไม่ได้กั้นผนังมานะฮะเขาก็ให้มาเป็นฟังก์ชันแบบเรียกว่าเป็น double living อ่ะนะครับ
ใช่อันนี้ก็จัดได้ตามใจเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมส่วนทางด้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำซึ่งทำเป็น powder room เป็นห้องน้ำรับแขกนะคุณผู้ชม
ครับ
ก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ไม่มีส่วนอาบน้ำครับ
อืม
ส่วนฟังก์ชันตรงนี้ที่ถือเป็น center ของบ้านเนี่ยเขาวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด6ที่นั่งให้เราดูคือจริงๆตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่เหมาะกับการวางโต๊ะอาหารนั่นแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่าโต๊ะอาหารที่เขาวางไว้ในบ้านตัวอย่างมันเล็กไปหน่อยเมื่อเทียบกับขนาดของบ้าน
อืม ใช่เพราะว่าอย่างโต๊ะตัวนี้จะเป็นโต๊ะ6ที่นั่งแต่บ้านมีตั้ง5ห้องนอนนะคุณผู้ชมดังนั้นอาจจะมีสมาชิกมากกว่านี้นะครับ
ใช่ในความเป็นจริงอ่ะพื้นที่มันเหลือเฟือเลยคุณผู้ชมตรงนี้คุณผู้ชมวางโต๊ะอาหารขนาด10ที่นั่งไปเลย
อืม อืม
12ที่นั่ง18ที่นั่งยังวางได้ด้วยซ้ำ
18ที่นั่งอาจจะใหญ่ไปไหม
<laughs> คุณผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยวางโต๊ะอาหารเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าจะให้ดีอ่ะให้มัน
ครับ
featuring อยู่กับไอ้ตัว
ไอแลนด์
island ตัวกลางตรงนี้ให้มันเชื่อมโยงกันเป็นตัว T ไปเลยก็ได้
พื้นที่ตรงนี้เราเคยพาคุณผู้ชมไปดูมาหลายทีแล้วนะฮะคือมันเป็นรูปแบบที่แบบว่าเอาตัวเนี้ยมาเชื่อมกับโต๊ะรับประทานอาหารแล้วพื้นที่ตรงนี้อาจจะใส่พวกเตาที่แบบว่าทำอาหารโชว์เสิร์ฟแบบนี้ก็ได้
ใช่ ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเวลาบ้านน่ะที่มีโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่จะมีสมาชิกในครอบครัวเยอะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ใช้เป็นที่เก็บพวกจานชามช้อนส้อมมันจะได้สะดวกในการยกเสิร์ฟทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม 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 ใช่
แล้วก็ตรงนี้เขาจัดมาเป็น pantry ให้เราดูแต่มันไม่ใช่
ครับ
pantry ครัวแบบทำครัวจริงจังนะคุณผู้ชมเขามีครัวแยกต่างหาก
อืม
อันนี้มันเป็นครัวสำรอง
ครับ
ครัวฝรั่ง
ครัวแบบว่าทำอาหารเชา
เอาไว้ล้างนู่นล้าง้นี่อะไรอย่างนี้หยิบนู่นหยิบนี่มาล้างทำกาแฟโอวัลตินอะไรพวกนี้ไป
ใช่ อืม อืมปิ้งขนมปังอะไรพวกเนี้ย
ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะครับพื้นที่ตรงนี้จะวางอยู่ติดกับส่วนที่เป็นส่วนหลังบ้านคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้จะมีประตูกระจกขนาดใหญ่กั้นไว้
ครับ อืม
เปิดออกมาให้คุณผู้ชมดูจะเห็นพื้นที่ด้านหลังบ้านจะบอกว่าพื้นเนี่ย ของจริงอ่ะมันจะเป็นพื้นปูกระเบื้องธรรมดานะนี่คือเขาแต่งให้ดูแต่พื้นตรงนี้จะเป็นพื้นขนาดใหญ่
อืม ครับ
ที่เป็นพื้นลงเสาเข็มแบบเดียวกับตัวบ้านเลย
ใช่เป็นโครงสร้างเดียวกันนะครับ
ใช่ดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการทรุดตัวคุณผู้ชมแล้วก็พื้นตรงนี้เราจัดตกแต่งได้ตามใจท
อืม ครับ
ี่เขาจัดมาให้ดูจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็มีน้ำตกอะไรแบบนี้
อืม
ส่วนทางด้านนู้นเนี่ยเขาก็จัดเป็นสวนหลังบ้านเป็น private garden ครับคุณผู้ชม
อืม ใช่ครับแล้วสามารถเดินออกมายืนแล้วก็ตากเขาเรียกว่าชมสวนของตัวเองได้นะครับ
ใช่ครับให้อาหารปรุงให้อาหารปลากันไปอะไรตรงนี้ครับคุณผู้ชม
อืม ส่วนถัดมานะครับคุณผู้ชมจะเป็นส่วนที่ต่อมาจากแพนทรีตรงนี้นะฮะตรงนี้จะมีโถงทางเดินอีกชุดหนึ่งซึ่งแจกออกไปยังห้องต่างๆทางฝั่งนี้จะเป็นส่วนครัวไทยนะครับแล้วทางฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวห้องนอนอเนกประสงค์ที่วางอยู่ชั้นล่างนะครับแต่อยากจะให้ดูฝั่งนี้ก่อนตรงนี้จะมีประตูบานทึบอีกบานหนึ่งนะฮะซึ่งจะเชื่อมออกไปนอกบ้านตรงนี้จะเป็นส่วนที่เชื่อมกับลานจอดรถแล้วก็จะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับ ตรงแม่บ้านด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์สัญญาณกันขโมยติดตั้งมาให้แล้วนะฮะสำหรับบ้านทุกหลังก็จะมีแบบนี้เหมือนกันหมด
คุณผู้ชมส่วนของห้องครัวเขาอ่ะครัวจริงจังเลยอยู่ตรงนี้มีจริงมันจะมีประตูปิดอยู่ชุดหนึ่งตรงนี้นะครับ
ครับ
พอเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอพื้นที่ครัว ซึ่งเขาจะจัดพื้นที่ครัวมาเป็นครัวปิดแบบนี้ ก็ตัวครัวก็ใหญ่พอสมควรสมตัวบ้านแหละคุณผู้ชมจัด pantry ออกมาได้เป็น pantry ตัวยูเลยตู้เย็นขนาดใหญ่วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับพื้นที่ทำครัวอะไรต่างๆก็จะมีพวกเตาแก๊สอะไรต่างๆติดตรงนี้ได้นี่มีฮูดดูดควันเรียบร้อยนะครับส่วนพื้นที่สำหรับเตรียมอาหารล้างนู่นล้างนี่จะอยู่ทางด้านนี้
ครับ
แล้วก็จะมีช่องแสงเปิดระบายอากาศได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ใส่กระจกมาขนาดใหญ่พอสมควร
ใช่คุณผู้ชมจริงๆตรงนี้เนี่ยมันยังมีส่วนที่เรียกว่าเปิดออกไปยังส่วนของห้อง maid ได้ด้วย ก็คือประตูชุดนี้ ในความเป็นจริงอ่ะ maid เขาจะอยู่ด้านหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดประตูไม่ให้ maid เข้าเราแค่ล็อกตรงนี้ แต่ถ้าอยากจะให้ maid เข้าเราก็เปิดประตูให้เข้านะครับแล้วก็ไปปิดล็อกตรงอื่นได้ maid ก็สามารถทำครัวตรงนี้ได้โดยไม่รบกวนภายในบ้าน พื้นที่ของ maid จะอยู่ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชม maid เนี่ยจะถูกแยกออกมาจากส่วนของตัวบ้านหลัก ซึ่งเขาต้องการกันในส่วนของ privacy เพราะบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้อาจจะมี maid 2 หรือ 3 คนด้วยซ้ำไป รวมคนสวนนะ
ใช่ ครับ
ดังนั้นพื้นที่ maid เนี่ยจะมีห้องอยู่ทางนี้จะเป็นห้องซักรีด ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องที่เก็บพวกเก็บของอะไรต่างๆ ห้องพัก maid กับห้องน้ำ maid จะอยู่ทางด้านนู้นคุณผู้ชม ซึ่งสามารถที่จะมี maid นอนพักที่นี่ได้ 2 คนสบายๆครับ
ครับ พื้นที่บริเวณชั้นล่างจะมีห้องนอนอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่งห้องนอนนี้เขาใช้เป็นห้องนอนอเนกประสงค์นะครับคือลักษณะที่เขาจัดมาให้ดูเนี่ยจะใช้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะครับในกรณีที่ท่านอาจจะไม่อยากเดินขึ้นชั้น2นะครับหรือว่าถ้าเกิดจะใช้เป็นห้องนอนสำหรับรับแขกก็ได้เผื่อว่ามีแขกไปใครมาแล้วเขาต้องการค้างคืนก็จะได้ให้มานอนห้องนี้นะครับพื้นที่ภายในห้องนอนเนี่ยก็จัดมาไว้พอสมควรแบบเป็นหลวมๆหน่อยนะฮะคือเอาเขาวางเตียงขนาด5ฟุตไว้ตรงกลางห้องแบบนี้จะขยายขนาดเป็นเตียง6ฟุตก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าพื้นที่ระยะข้างเตียงนี่เหลือเฟือเลยนะครับพื้นที่ทางด้านข้างเตียงทางฝั่งนู้นจะอยู่ติดกับหน้าต่างที่มองเห็นสวนที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับระยะปลายเตียงเนี่ยติดทีวีแขวนผนังตรงนี้เพิ่มได้นะครับแล้วก็ระยะข้างเตียงทางฝั่งนี้จะใส่เป็นโต๊ะอเนกประสงค์เพิ่มอีกสักตัวก็สามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะวางอยู่ทางฝั่งที่อยู่ด้านหน้าห้องน้ำตรงนี้นะครับเขาใส่มาเป็นตู้เสื้อผ้าที่ไม่ได้ขนาดใหญ่มากเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนจริงจังนะครับแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าตู้เสื้อผ้านี้มันไม่พอสามารถบิวเพิ่มตรงบริเวณข้างเตียงเพิ่มได้อีกนะครับส่วนห้องน้ำที่อยู่ภายในห้องนี้ก็จะให้มาเป็นแบบ full function และคุณผู้ชมก็จะมีอ่างล้างหน้าของ American Standard นะฮะให้มาเป็น top หินอ่อนเลยนะครับมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีตัว shower box อยู่ทางด้านในนะครับติดฉากกั้นอาบน้ำกระจกนิรภัยมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
คุณผู้ชมครับบันไดบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวางชิดผนัง2ด้านคือด้านนี้กับด้านนี้นะคุณผู้ชมแต่บันไดบ้านที่นี่เขาจะวางอยู่ทางตอนหน้าของบ้านเชื่อมกับส่วนของพื้นที่ที่เป็นโถงทางเดินรับแขกดังนั้นมันจะชิดผนังแค่ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งมันจะเปิดโล่งแบบนี้เลย
ครับ อย่างตัวราวกันตกเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะใส่มาเป็นกระจกนิรภัยด้วยนะครับทำให้รู้สึกว่าตัวบันไดเนี่ยมันไม่ทึบเกินไป
ใช่ข้อดีของมันคือเวลาเราจะเดินออกไปทำงานออกไปข้างนอกเราจะเดินออกมาปุ๊บเราจะเจอส่วนเปิดโล่งซึ่งมันทำให้ดูฟีลลิ่งดีกว่าการเดินอยู่บันไดทึบแน่นอน
รวมถึงพวกกระจกที่เขาใส่ตรงบริเวณผนังด้วยมันทำให้มีแสงธรรมชาติส่องเข้ามา
ใช่ พอเดินขึ้นมาชั้น2ปุ๊บส่วนที่เขาออกแบบไว้คือจะเป็นส่วนของโถงทางเดินที่แยกออกไปยังห้องต่างๆซึ่งก็จะเจอส่วนเปิดโล่งแบบนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็โถงทางเดินทางฝั่งนู้นแยกไปฝั่งนู้นจะเป็นส่วนของ Master Bedroom ส่วนทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูสักห้องครับ
เราพามาดูห้องนอนเล็กห้องแรกก่อนนะฮะซึ่งจะเป็นห้องนอนที่อยู่ทางฝั่งด้านหน้าของตัวบ้านนะครับห้องนี้น่าจะจัดมาสำหรับลูกสาวคนโตนะคุณผู้ชมดูโทนสีดูอะไรต่างๆแล้วมีแบบ
ลูกสาวคนโตที่อายุเยอะแล้วเหรอ
ขนๆด้วย <laughs> เป็นไปได้นะครับ ลักษณะเนี่ยเขาก็จะวางเตียงขนาด6ฟุตแบบนี้เอาไว้นะครับพื้นที่ข้างเตียงยังเหลืออีกเยอะพอสมควรใส่แบบโต๊ะหัวเตียงแบบดูแบบบูติกแบบนี้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ข้างเตียงทางฝั่งนี้ยังเหลืออีกเยอะพอสมควรเลยนะฮะแล้วตรงนี้มันจะอยู่ติดกับหน้าต่างด้วยนะครับซึ่งมันจะมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาทำให้พื้นที่ตรงนี้เขาจัดมาเป็นลักษณะเป็นโต๊ะรูปตัว L เป็นโต๊ะอเนกประสงค์จะใช้เป็นโต๊ะแต่งหน้าก็ได้นะครับจะใช้เป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้มีพื้นที่เก็บของส่วนตัวอยู่ตรงนี้แล้วพื้นที่ที่เชื่อมต่อถัดมาก็จะเป็นส่วนที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับเอาไว้เก็บเสื้อผ้าอะไรต่างๆถ้าเกิดไม่พอก็บิ้วให้มันทั้งห้องเลยนะฮะ
ใช่คือจริงๆพื้นที่ในห้องนี้มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรดังนั้นเราจัดได้ตามใจอยู่แล้วคุณผู้ชม
ครับ
ตัวเตียงเนี่ยตรงปลายเตียงเขาจะมีระยะ เหลือเยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ยเราสามารถบิวตู้ติดผนังทั้งตู้แล้วก็ติดทีวีแขวนผนังก็ยังได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้ก็ยังเหลือพื้นที่พอที่จะวางโต๊ะหัวเตียงทางด้านนี้ได้อีกด้วยซ้ำไปนะครับพื้นที่ตรงนี้มันจะมีตัวระเบียงด้วยซึ่งเป็นระเบียงเปิดออกไปยังส่วนของหน้าบ้านตัวระเบียงเนี่ยเป็นระเบียงขนาดใหญ่เลยนะคุณผู้ชมลากยาวเป็นส่วนห้องน้ำทางด้านนู้นเลยด้วยซ้ำตัวระเบียงที่นี่ไม่จำเป็นต้องวางคอมเพรสเซอร์แอร์เพราะเขามีพื้นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์แยกต่างหากอยู่แล้วดังนั้นระเบียงตรงนี้สามารถจัดเป็นสวนปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ได้ตามใจเลยครับคุณผู้ชมหรือจะเอาพวกเก้าอี้นั่งเล่นอะไรต่างๆมานั่งข้างนอกก็ยังได้นะครับห้องนี้มันจะมีห้องน้ำในตัวด้วยคุณผู้ชมซึ่งตัวห้องน้ำของเขาเนี่ย
ครับ
ก็จะจัดมาใหญ่พอสมควรก็จะมีอ่างเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแบบนี้เป็นหินนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีอ่าง American Standard ฝังอยู่แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นโถสุขภัณฑ์ของ American Standard มีพื้นที่วางของจุกจิกเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับส่วนที่แปลกหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมก็คือส่วนของพื้นที่ยืนอาบน้ำตรงนี้ คือขนาดเนี่ยมันไม่มีปัญหาขนาดมันใหญ่พอสมควร แต่มันมีหน้าต่างด้วย ซึ่งตัวหน้าต่างเนี่ยมันช่วยดึงแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เพียงแต่ว่าห้องนี้มันเป็นห้องที่อยู่ทางด้านหน้าบ้าน ดังนั้นเนี่ยคนอื่นก็อาจจะพอมองเห็นเวลาเราเปิดหน้าต่างไว้ ทางโครงการเขาก็เลยติดตัวมู่ลี่ไว้ให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดปิดได้ อย่างไรก็ดีคุณผู้ชม ถ้าเราไม่อยากจะเปิดปิดมู่ลี่ เราสามารถปลูกต้นไม้ สูงๆหน่อยนะครับ อยู่ที่ระเบียงตรงจุดนี้ แค่นี้เองเราก็สามารถใช้งานหน้าต่างตรงนี้ให้มันมีแสงธรรมชาติส่องมาโดยที่ไม่ต้องปิดมู่ลี่ได้แล้วครับ คุณผู้ชมครับอีกปีกหนึ่งของบ้านเนี่ยเขาจะจัดออกมาเป็นส่วนของ Family Area แบบนี้
ครับ
ซึ่ง Family Area เนี่ยจัดตามใจเลยนะคุณผู้ชมว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆเลย
อืม ครับ
จะจัดเป็นห้องเล่นเกม ห้องนั่งดูหนังด้วยกันอะไรก็ได้ตามใจเลย
อืม ใช่ ไอเดียของพื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ชั้น2ซึ่งให้ทุกๆคนที่เป็นสมาชิกที่อยู่ชั้น2เนี่ยมาใช้ร่วมกันตรงนี้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนส่วนด้านล่างนะครับ
ใช่แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับส่วนระเบียงด้านนอก ซึ่งทำเป็นระเบียงขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเลยคุณผู้ชมเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะมีราวกันตกมีอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เขาจัดออกมาทำเป็นสนามพัตต์กอล์ฟ
เขา
แต่ในความเป็นจริงมันจะทำเป็นอื่นก็ได้ทำเป็นที่ตากผ้าทำเป็นอะไรก็ได้นะแล้วแต่เรา
ปูหญ้าเทียมไว้ โอ้โหใครเขาจะเอาผ้ามาตากตรงนี้เขามีชั้นล่างนะครับ
<laughs> ใช่แล้วก็ห้องที่อยู่ทางโซนนี้จะมีอยู่2ห้องคุณผู้ชม คือห้อง Master Bedroom กับห้องนอนรอง
ตัวห้องนอนรองเนี่ยคุณผู้ชมคือขนาดมันจะเป็นรองจากตัวห้องนอน Master Bedroom ตรงนู้นนะฮะเป็นห้องนอนอันดับ2นะครับเดินเข้ามาเนี่ยจะพบว่าพื้นที่ภายในห้องเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยนะฮะสามารถวางเตียงขนาด6ฟุตไว้ชิดผนังทางฝั่งนู้นได้นะครับแล้วยังเหลือพื้นที่ก้อนใหญ่ๆตรงนี้อีกก้อนหนึ่งซึ่งเขาดีไซน์ไว้เผื่อว่ามันจะทำเป็น living area ที่อยู่ภายในห้องนอนอีกทีหนึ่งนะครับวางโซฟาไว้ตรงนี้ติดทีวีไว้ฝั่งนี้แล้วที่เป็นเขาทำไว้ตรงนี้คือมันจะอยู่ติดกับหน้าต่างแนวยาวตลอดห้องแบบนี้นะครับเขาก็ทำเป็นตัวเคาน์เตอร์ยาวซึ่งใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้นะครับหรือใครบางคนจะจัดเป็น pantry ตรงนี้ก็ทำได้นะครับส่วนเดินถัดเข้ามาทางฝั่งนี้เนี่ย ก็จะมาพบกับพื้นที่ที่เป็นตู้ walk-in closet เป็นตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วคุณผู้ชมเราสามารถขยาย walk-in closet ให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้เพราะว่าเราตรงนี้เราสามารถกั้นผนังเองได้นะครับแล้วก็ส่วนด้านในสุดก็จะเป็นตัวห้องน้ำซึ่งห้องนอนของที่นี่เขาจะมีห้องน้ำครบทุกอย่างอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
คุณผู้ชมครับห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจัดวางอยู่ทางด้านมุมของบ้านนะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอจัดวางแล้วเนี่ยจะเหลือพื้นที่ไว้ให้เยอะพอสมควรเลยห้อง Master Bedroom บิวอะไรได้เต็มที่เลย
อืม
ตรงนี้ก็วางเตียงตรงปลายเตียงเนี่ยก็จะสามารถวางโซฟาตัวเล็กๆก็ยังได้นะครับ
อืมใช่
แล้วพื้นที่หัวเตียงด้านข้างก็เหลือพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับตรงปลายเตียงเนี่ยเขาบิวเป็นชั้นวางทีวีพร้อมกับเป็น featuring กับโต๊ะทำงานอเนกประสงค์วางไว้แบบนี้คุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่ ของห้อง Master Bedroom มันจะมีระเบียงส่วนตัวด้วย ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยจะเป็นระเบียงที่หันไปทางด้านหลังบ้านนะครับ จัดพื้นที่มาใหญ่พอสมควร พอที่จะให้เราจัดสวนเล็กๆได้เลยครับคุณผู้ชม
ใช่ ส่วนอีกด้านหนึ่งของตัวห้อง Master Bedroom เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะวางมาเป็นส่วนห้องน้ำกับส่วน Walk-in Closet นะฮะ ซึ่งเขาจะมีการกั้นผนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ของ Walk-in Closet เนี่ยใหญ่พอสมควรสามารถวาง island ตัวกลางแบบนี้ได้นะครับ เป็น island สำหรับเก็บ accessory อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับ ส่วนพื้นที่ของผนังเนี่ยสามารถใส่พวกตู้เสื้อผ้าได้ตลอดแนวผนังเลยนะฮะ ทางฝั่งนี้ก็ใส่เพิ่มได้อีกนะครับ แล้วภายในตัวห้อง walk-in closet ตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างด้วย ดังนั้นก็สามารถเปิดระบายอากาศไม่ให้มันมีกลิ่นอับได้นะครับ แล้วก็รวมถึงมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาในห้องนี้ได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่อยู่ติดกับ walk-in closet แบบนี้นะครับ เดินเข้ามาปุ๊บจะมาเจอกับตัวโถสุขภัณฑ์วางอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ พื้นที่ภายในห้องน้ำผนังต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะพยายามใส่มาเป็นผนังกระจกเยอะๆนะฮะเพื่อที่ให้มันเกิดแสงสว่างที่ส่องเข้ามาภายในห้องน้ำได้นะครับรวมถึงเขาติดมู่ลี่ไว้ให้แล้วนะฮะเพื่อ privacy นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะวางเป็นอ่างล้างหน้าแบบ His and Her นะฮะของ American Standard เหมือนกันนะครับข้างล่างมีพื้นที่เก็บของเยอะพอสมควรนะครับฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นตัวอ่างอาบน้ำจากุซี่นะฮะของ American Standard เหมือนกันนะครับแล้วก็พื้นที่รอบๆเนี่ยสามารถวางของกระจุกกระจิกเพิ่มเติมได้นะครับแล้วด้านในสุดตรงนี้ก็จะเป็นส่วน shower box นะฮะซึ่งเขาก็ให้พื้นที่มาเยอะพอสมควรติดฉากกั้นกระจกนิรภัยมาเรียบร้อยนะฮะรวมถึงมี rain shower ติดไว้ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านนอกครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชมโครงการเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้ก็คงเหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านกาญจนาภิเษกหรือย่านบางบอนนะคุณผู้ชม แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโครงการเนี่ยเหมาะคนใช้รถนะเพราะตัวโครงการมันล่นเข้ามาในซอยพอสมควรครับ
ครับ
รูปแบบของโครงการนี้สิ่งที่เขาเน้นมากๆก็คือขนาดและพื้นที่ใช้สอยของบ้าน คือบ้านแต่ละหลังนะมีเนื้อที่ดินเยอะอยู่แล้ว แต่เขายังจัดพื้นที่ใช้สอยในบ้านมาเยอะด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางหรือครอบครัวขนาดใหญ่ ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะๆคุณผู้ชม รูปแบบลักษณะหน้าตาบ้านนะผมไม่ขอพูดถึงเพราะแต่ละคนน่ะจะมีความชอบไม่เหมือนกัน แต่จะบอกว่าไอ้เนื่องมาจากขนาดของภายในบ้านที่เขาจัดมาใหญ่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันเอื้อให้แต่ละคนแต่ละครอบครัว สามารถตกแต่งภายในได้ตามฟังก์ชันที่ตัวเองต้องการเพราะมันมีพื้นที่ให้ทำเยอะ อย่างไรก็ดีคุณผู้ชมบ้านที่นี่ เวลาเราจะซื้อเนี่ยเขาคัดผู้อยู่อาศัยพอสมควรคือคนที่อยู่ที่นี่ต้องมี
ครับ
budget รวมตกแต่งอยู่ระดับประมาณ 20-30 ล้านบาทขึ้นไปครับคุณผู้ชม
โอเคครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ The Pavilla กาญจนาภิเษก-บางบอน 3 นะครับจากอัศวะ Property สำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ